ครับมาพบกับตาลโอเวอร์ไทม์เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับฝากกดติดตามให้ตาโอเวอร์ไทม์ด้วยนะครับสายสูงสายบู๊เนี่ยฟังให้จบเลยนะครับสำหรับคลิปนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเนื่องจาก มีการเจ็บคอสักนิดนะครับเดี๋ยวอีก ไม่กี่วันเดี๋ยวน่าจะดีขึ้นนะครับก็กินยาอยู่นะครับแต่วันนี้แนวทางฟุตบอลยังเหมือนเดิมนะครับวันนี้ฟุตบอลเนี่ยเยอะนะครับมีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับลีกวันลีกทูนะครับมากันเต็มระบบเหมือนกันนะครับตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับสกอตแลนด์นะครับและถ้วยใหญ่เลยนะครับ UCL ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมี2คู่ นะครับแต่วันนี้ผมเลือกยก1ทีมมานะครับเป็นฟุตบอล ลีกวันของประเทศอังกฤษนะครับเป็นทางด้านอย่างเบอร์ตันอาเปียนนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านอย่างโบลตันวันเดอร์เลอร์คู่นี้เจอกันครั้งหลังสุดนะครับเป็นในบ้านโบลตันนะครับเป็นโบลตันที่เปิดบ้านเฉือนชนะทางด้านไบรตันไป นะครับ 2-1 นะครับส่วนเกมนัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านนะครับอย่างเบอร์ตันอาเปียนเกมที่แล้วนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านเฉือนทางด้านเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป3-2นะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างโบลตันวันเดอร์เลอร์เองเกมที่แล้วนะครับพวกเขาก็ชนะ ไปบุกชนะออกฟอร์ดมา1-0นะครับ5เกมหลังของเบอร์ตัน อาเปียนนะครับก็เก็บผลงานทำผลงานได้ดีนะครับเก็บชนะไป3เกมติดเลยนะครับแพ้1เสมอ1นะครับส่วนฝั่งโบลตันวันเดอร์เลอร์นะครับผลงานเนี่ยดีเหลือเกินนะครับ5เกมหลังนะครับโดยเฉพาะ5เกมหลังเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับชนะไป3เกมติดนะครับแล้วก็บุกเสมอไป2เกมเท่านั้นนะครับผลงานของเบอร์ตันและก็เบอร์ตันอาเปียน นะครับยังเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสภาพความพร้อมของผู้เล่นนะครับของเบอร์ตันอาเปียนถือว่าพร้อมทั้ง2ทีมเลยนะครับไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนไม่มีผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้พร้อมเต็มสูบนะครับสำหรับ2ผู้เล่น2ทีมนะครับผู้เล่นนะครับผมเลขกำแพงนะครับยังสื่อต่างประเทศยังมองว่า โบลตันวันเดอร์เลอร์นะครับยังเป็นต่อ มาที่ 0.5 นะครับส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้นะครับอยากให้ไปที่ไม้กั้นสูงสูงซะมากกว่านะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับสำคัญยังไงนะฮะถ้านับปี 2021-20 นะครับสกอร์สูงเนี่ยมาถึง4เลยนะครับต่ำไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วเรทไม้กั้นสูงๆเนี่ยผมมองว่ากำลังพอดิบพอดีเลยนะครับน่าลุ้นมากๆนะครับขอไม่เลือกเบอร์ตันหรือโบลตันนะครับขออนุญาตมองไปที่ไม้กั้นสูงๆได้เต็มเกมครับผม